ผมได้รถที่สภาพดีแล้วก็เข้าศูนย์ตลอด คันนี้เป็น Altis สีขาวด้วย ปี สองพันสิบแปด ใหม่ๆเลย วิ่งแค่ เจ็ดหมื่น โล ดียังไง เดี๋ยวผมพาดูประวัติศูนย์ครบๆ ใบเสร็จมีทุกอย่างนะฮะ คือเจ้าของเป็นผู้หญิง ทุกอย่างเข้าศูนย์บริการหมดนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยไม่เคยผ่านการชนหนักน้ำท่วมใดๆนะฮะ แล้ววิ่งแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโล เป็น Altis ตัวเครื่อง พันแปดร้อย ด้วย เครื่อง พันแปดร้อย Altis เนี่ยจะมี สอง รุ่นก็คือเครื่อง พันหกร้อย กับ พันแปดร้อย ถ้าเครื่อง พันแปดร้อย เนี่ยบอกง่ายๆเลยว่าแรงติดเท้า หลายคนที่ชอบความแรงก็จะเลือกเครื่อง พันแปดร้อย นะฮะ ตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่นย่อย หนึ่งจุดแปด E Auto ปี สองพันสิบแปด แท้ๆนะฮะ รถเนี่ยผู้หญิงคนนี้เจ้าของเนี่ยอยู่แถวอโศกนี่เอง ใช้มือเดียวป้ายแดงอยู่คอนโดนะฮะ ใช้รถน้อยมากๆ ด้านหน้าครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า Altis Minor Change Toyota Altis Minor Change เนี่ยกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นโครเมียมคาดยาวครับ ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ เป็นดีไซน์สปอร์ตแล้วนะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีออกเทาเมทัลลิก เทาเงาเงาอ่ะ สวยนะ อ่า ไฟตัดหมอก แอล อี ดี มีไฟ daytime นะ ติดกลางวันนะครับ Minor Change แล้ว ปี สิบแปด แท้ เจ็ดหมื่นกว่าโล โอ้โห สวยมากนะ แล้ว Altis เนี่ยส่วนใหญ่ที่เจอนะ ถ้ารถแท็กซี่ก็วิ่งเยอะ ไอ้นี่รถบ้านนะ แล้วเครื่อง พันแปดร้อย ตัว E นะ ตัวล้อแม็กครับ โอ้โห ได้ยางใหม่ ได้แบตเตอรี่ใหม่ เข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่ คุณดูยาง ปี ยี่สิบสี่ มิชลิน ขอบ สิบหก คันนี้คือทุกอย่างใหม่หมดเลยอ่ะ นะฮะ คือเจ้าของเนี่ยเขาทุ่มเทมากนะฮะ บอกเลยว่าเป็นคนที่รักรถมากๆ เครื่อง Duo วี วี ที ไอ ครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวครับ มือจับคาดด้วยโครเมียม คิ้วกันสาดมีมาให้ครับ โอ้โห ดูดิ เหลือเชื่อนะฮะ แบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนนะ ยางใหม่สี่เส้น น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมาไม่ถึง สองสามร้อย โลเนี่ย เพิ่งเปลี่ยนมาเลย เข้าที่ศูนย์ตลอดครับ โตโยต้า ด้านท้ายครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สังเกตดูตัวไฟหรี่สีแดงเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี ที่กลางคืนเนี่ยคมชัดมาก ตัว Minor Change เนี่ยไฟท้ายสวย ผมบอกเลย แล้วก็จะได้คิ้วโครเมียมคาดยาวนะฮะ โอ้โห สวยอ่ะนะ อ่า มีเซ็นเซอร์นะฮะ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะ ท้ายรถกว้างขนาดไหน นี่ ถาดวางของครับ ของตรงรุ่นเลยนะ โคโรล่านะฮะ อ่า แล้วก็เปิดเข้าไปปุ๊บก็จะเจอพรมข้างในนะฮะ นี่เห็นไหม กิฟใหม่กิฟนะ วิ่งน้อยด้วย ไม่เคยติดแก๊สนะ นี่ ยางอะไหล่แม่แรงบล็อกคันล้อต่างๆนะฮะ นี่ดูได้เลย อ่ะ ให้ดูพื้นหน่อย นี่กาวเดิม นี่เดิมหมดเลยนะฮะ คุณดูได้ไม่มีรอยเคาะ ไม่มีรอยพ่นสีนะฮะ แล้วก็กาวเนี่ยเดิมๆนะฮะ อ่า เนี่ยดูได้เลยไม่มีรอยเจาะแก๊สอะไรต่างๆนะครับ วิธีการดูเราดูโครงสร้างเป็นหลักก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมออกใบ cer ให้นะ โดยบริษัท Inspection by One Two Car คุณดูดิ เดิมร่องเนี่ยสีด้านเดิมไม่มีพ่น น็อตไม่ขยับ อ่า เนี่ย คือถ้าน็อตไม่ขยับหลุมอะไหล่เดิมนะ เนี่ย มุมไฟท้ายเดิมอย่างเงี้ยคือโคตรเดิมนะ แต่ชอบประวัติศูนย์มากคันนี้แบบโอ้โหสุดยอดได้ใหม่หมดเลยอ่ะคือผมซื้อมาสภาพนี้ผมไม่ต้องทำอะไรเลยปกติรถมือสองผมต้องมาปรับสภาพใช่ไหมอันนี้ผมไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่ตรงนี้เองลูกค้าอยู่ใกล้ๆร้านผมนะอยู่ตรงอโศกนะฮะอยู่คอนโดนี่ ภายในได้เบาะหนังนะ จริงๆตัว E เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดอะได้เป็นเบาะผ้านะตัวตัว หนึ่งจุดแปด E แต่เนี้ยเขาอัปเกรดเป็นเบาะหนังกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะฮะอ่า แล้วก็จะได้เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์จะมีสี่มุมรถเลยนะครับเซ็นเซอร์ถอยกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะฮะ ช่องแอร์ครับเป็นเหมือนคีบใบพัดนะทรงกลมนะดูสปอร์ตตรงนี้ก็ดูหรูหราเลยนะฮะอ่าและนี่ โอ้โหคุณดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันมีใบเสร็จอีกอันนี้ใบที่เขาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์อ่ะพวงมาลัย multifunction นะฮะ เลขไมล์ดูเลขไมล์ดิ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเดี๋ยวคุณไปดูใบเสร็จนะว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาด้วยอ่ะไปแผ่นต่อไปตัว หนึ่งจุดแปด อี จะได้วิทยุธรรมดาอ่ะเดี๋ยวผมปิดไฟนิดนึงไฟวิทยุมันจะชัดขึ้นนี่เสียบ ยู เอส บี ได้ใส่ ซี ดี ได้นะฮะอันนี้ก็สามารถต่อเพลงจากมือถือเราลงได้นะให้ออกลำโพงในรถได้ นี่แอร์ครับ ช่องเสียบชาร์จไฟ นะฮะอันนี้เป็นไฟตัดหมอกนะฮะ หัวเกียร์ ดูดิหน้ากากเกียร์สวยๆนะสีดำเงานะฮะมีโหมด manual นะปรับบวกลบเกียร์ได้นะฮะ ช่องวางของอ่าวางแก้วโทษทีแล้วก็สิ่งที่ หนึ่งจุดแปด อี มีแล้ว หนึ่งจุดหก ไม่มีก็คือตัวนี้ หนึ่งโหมดสปอร์ตถ้าเรากดตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเครื่องยนต์มันจะแรงขึ้นคืออย่างที่ผมบอกอ่ะ หนึ่งจุดแปด อี เนี่ยเขาทำมาสำหรับคือมันหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าม้านะฮะ มันแรงกว่าเครื่อง หนึ่งจุดหก คือ หนึ่งจุดหก อ่ะอืดนะฮะแล้วก็ราคาแพงกว่าด้วยป้ายแดงอ่ะแผ่นคอนโซลหน้าให้ดูหน่อย สวยๆเดิมๆนะฮะกว้างๆแบบนี้นะฮะได้เบาะหนังอัปเกรดมาให้หมดแล้วอันนี้เจ้าของอัปเกรดมาให้นะฮะอ่าอ้าวมาดูเบาะคนขับหน่อยก็ต้องบอกว่าสวยนี่ไม่ขาดด้วยนะไม่มีการปรับสภาพใดๆครับผมกล้ารับประกันคุณดูดิข้างในมีกล้องต่างๆครบ นะฮะอ่ะเห็นกองนั้นไหม ผมจะบอกว่าเป็นกอง โอ้คุณดูดินี่คือซองโตโยต้าเวลาเขาเข้าสู่เขาจะให้เบสิกเขาจะใส่ซองเนี่ยคุณนับดู โคตรเยอะนะฮะอ้าว และนี่ฮะผมแกะเอามาให้คุณดูแล้วผมเรียงวันที่ เพราะว่ามันเยอะจริงๆเยอะมากๆอ่ะเอาล่าสุดเลย เดือนเจ็ดก็คือเดือนนี้ไหม ปีห้าก็เพิ่งเข้ามาไม่กี่วัน เพิ่งเข้ามา เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเนี่ยห้าร้อยเนี่ยเพิ่งขึ้นมาร้อยโล ลูกค้าเขาทำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรมาให้ผมหมดแล้วอะงงมากเลยอะ คือแบบเฮ้ยผมชอบมากเลยเนี่ยตรวจเช็คช่วงล่างสลับยางมาหมดเลยคือทำมาหมดเลย นะฮะโอ้โหดูดิหมดไป แปดพัน กว่านะฮะ มีข้างหลังนี่อะไร อันนี้ก็ปียี่ห้าเหมือนกันนี่ไล่ๆกัน เป็น เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเหมือนกันน้ำตรวจเครื่องยนต์ต่างๆนะ ผ้าบงผ้าเบรกเห็นไหมเช็คหมด โอ้เยอะเยอะเยอะผมบอกเลยเยอะเอาเอาผมเน้นสำคัญก็คือ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์อัตโนมัติครับ เปลี่ยนมาหมดนี่แอร์เออทำหมดน้ำยาแอร์นะฮะเพิ่งเข้ามาด้วยนะปียี่ห้า คุณคิดดูดิว่า เขาจะ service อะไรให้คุณขนาดนี้ไหม นะฮะเป็นปึ้งนะฮะนี่ก็ปียี่ห้าเหมือนกันโอ้ยโทษนะช่วงล่างก็ทำมาให้ฮะเปลี่ยนปีกนกด้วยฮะ ปีกนกลูกหมาก ช่วงล่างนี่ทำหมดเลยนี่เป็นหมื่นนะครับนี่อุ้ยนี่อะไรหมื่นแปดอ๋อยาง เนี่ยยางหมื่นแปด มิชลินไพรเวซี่เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนเนี่ยเห็นไหมโตโยต้า ยางเปลี่ยนที่ศูนย์นะ หมื่นแปดนะครับเส้นละห้าพัน คุณเพิ่งเปลี่ยนต้นปียี่ห้าครับ เนี่ยผมถึงบอกไงว่ายางใหม่ ออกมาหลักเดือน เนี่ย คือทุกอย่างเนี่ยมันมีอยู่ในกองนี้ฮะ ทุกระยะครับผมย้ำนะทุกระยะตั้งแต่ออกป้ายแดงมาทุกระยะคุณดูคู่มือ คุณดูใบที่ออกป้ายแดงอันนี้นี่เอกสารประกันภัยเขาเก็บไว้ทุกอันเลยมีทุกกรมธรรม์ นะฮะ บีคงบีควิกแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนนะเมื่อกี้ใบอยู่ไหนวะ มันจะมีใบเล็กๆอ่ะ แบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยน
ที่พับพับไปแล้ววะ
พับไปแล้วเหรอ อยู่ไหนวะ นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่า นี่ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาจ้ะ สองพันกว่าสามพัน นะสองพันลดเหลือสองพันกว่า เอาเป็นว่าครบ ครบไหม เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาให้คุณร้อยโลอ่ะ คุณใช้ต่อได้เลย นะอุ้ยแล้วได้สีขาวมุก ไม่ใช่รถเช่าแน่นอน ตัว หนึ่งจุดแปด อี อ่ะไม่มีใครมาทำรถแท็กซี่หรอกนะ อ่าไม่ใช่รถเช่าแน่นอนนี่รถโหใช้งาน ส่วนตัวครับ ชัดนะประวัติแบบโคตรจีอ่ะ ยางใหม่สี่เส้นเปลี่ยนที่ศูนย์เกือบสองหมื่นแบตเตอรี่ก็ลูกใหม่ ได้สีขาวมุกแล้ววิ่งแค่เจ็ดหมื่นโลลูกค้าอยู่อโศก คือไม่ซื้อได้ไงอ่ะ นี่อ่ะให้ดูเครื่องดูโอพันแปดแรงติดเท้าร้อยสี่สิบกว่าม้าเติมเบนซินล้วน นี่ อ่ะให้ดูชุดคันหน้าหน่อยรูกลมเดิมสวย รูกลมเดิมสวยนะดูดิ เป๊ะมากอ่ะนะฮะ อ่ะล่องข้างในดูข้างในเห็นไหมคุณดูเม็ดอาร์คต่างๆเดิมหมดนะฮะคือ เนี่ยติ๊กเกอร์ฝาโปร่งเนี่ยนี่ติ๊กเกอร์ฝาโปร่งอยู่ป้ายมอกไม่มีพ่นสี อ่ะไล่ไป โคตรเดิมอ่ะนะ เนี่ยติ๊กเกอร์ฝาโปร่งนะฮะไล่มาดูดิข้างใน เนี่ยไม่มีพ่นสีนี่น็อตแก้มก็ไม่แกะ คานหน้าไม่ต้องถามไม่มี นะฮะผู้หญิงใช้ฮะตั้งแต่ป้ายแดง นะ ชัดนะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ ยางใหม่ แบตใหม่ ประวัติดีเข้าศูนย์ตลอดนะ แล้วผมบอกเลยราคานี้ผมขายไม่แพง เอาราคาไป สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ป้ายแดงเนี่ย ตัว หนึ่งจุดแปด อี ประมาณเกือบ เก้าแสน บาท รถปี สองพันสิบแปด แท้ ไมเนอร์เชน ไม่เก่า แล้ว Altis โตโยต้าเนี่ยเป็นรถยอดนิยมอยู่แล้ว ยังไงแล้วโทรมา ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 ดูรถที่โยรัชดาบายคุณแบงค์ อยู่ตรงพระรามเก้าแยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมครับ